The most beautiful
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ctrlz อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาเล่นไบค์ในตำแหน่ง jungle อีกแล้วนะครับ ก็มา เอ้ย ดึงได้เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเย็ดเลือดโอ้โห first blood ไปเลยครับ ยังไม่ถึงครึ่งนาทีเลย
Can you accept such power?
โอ้โห จะโหดไปไหน ก็ก่อนรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาฟาร์มกัน ยังไม่ถึงนาทีเลย
Even though Edris is gone,
First blood ไปแล้ว ทีม
can still
โคตรเจ๋ง มา ก็ตานี้นะครับมาเล่นไปใน สายสายดาบครินะครับ ก็ เนื่องจาก เอ้ยเอ้ย ก็ เนื่องจากอ่า
I fix what I see.
ไอ โซลิเวอร์นะครับอ่า item ฟาร์มของ assassin นะโดน nerf แล้วก็โอมิอาร์มไม่มีดูดเลือดอีก เลยต้องมา ฟาร์มเป็นสาย carry กันนะครับ ก็ จะได้ไหมไปดูกันครับ
I can still hear him.
โอ้โห ข้างบนยังไงนะทีนี้ โคตรไวบอกเลย เป็น first blood ที่เร็วที่สุดหรือเปล่า <laughs> โหเพื่อนเดินสามเลยครับ
I fix what I see.
มีแก๊กนี่ต้อง เอ้ยเอ้ย เอา มานาทีนี้ ยังไงทักทายไป อาจะเอาหรือเพื่อน ทิกเกอร์หนีไปแล้วครับ มาเพื่อน เอามังกรกัน ก็รู้สึกว่าจะ เอ่
Even though Edris is gone,
อ เอ้ยใจเย็นเพื่อน เอ้ย ทำไม มอทอสมีสองวับเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วทีมนู้นใครป่าเนี่ย เฮ้ย งงๆว่ะ นาทีนี้ มาเพื่อน
The most beautiful symphony.
เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนล่ะเพื่อน ขาตาย ได้ข่าวว่าขาตาย จับเอลสูมานี่ ทำใจหน่อยนะครับ <laughs> ก็ทีมไฟนี่ยากมากเลย เอาเอา
Even though Edris is gone, I can still hear him.
เอ นึกว่าจะตายนะแครี่เรา มาเราก็ฟาร์มกันต่อนะครับ ก็ลองไปเล่นดูแล้วครับ อ่า ไบสายดาบครินะครับ ค่อนข้างจะดีเลย เฮ้ยเฮ้ย มาเพื่อน หรือจะเอาเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย ไม่เปิดอันติตายนะเว้ย มา นาทีนี้ <laughs> แก๊กเราดูสวยครับ เอาไอ้นี่ บินซะละ มา เฮ้ย เพื่อนไปไหนหมด อุ้ย โอ้ เกือบไปรอดนะครับ <laughs> โอ้โห นี่ยังไม่ถึงห้านาทีเลยครับ บวกกันอีกแล้ว นาทีนี้ยังไง มา ใจเย็นนะเพื่อน เอาโดนไล่มาแล้วครับ ยังไงนาทีนี้ เอาเฮ้ย ไอแพนด้ามันป่าไม่ใช่เหรอครับ
You meet interesting people on the rough adventure.
เออ ทำไมมัน เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า มาทีนี้ <laughs> ไปหวันครับ เอา ครั้งนี้ต้องเปิดแล้วครับมันตีไม่งั้น เอ้า อย่างนี้ก็สวยเลยดิ โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย ป่าฝั่งนู้นไม่ได้เล่นเลย ทีมเราป่วนจัดเลยครับ อ้าวเห็นนะอะไรนะว่าวเหรอ <laughs> เอาเอาไอ้นี่มา เอาเอายังไงอุ้ยโอ้โห มาดิครับมาดิ ยังไงจะเอาเหรอเพื่อนเออ นึกว่าจะแน่ มา เพื่อนแย่งไปหมดครับ
I can still hear.
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเพื่อนทำไมมันแปลกๆจังวะ มัน เกมเดินโคตรเร็วเลยครับนาทีนี้ ยังไง มาเรา ตามไปพร้อมบวกนะครับเอ้ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้เพื่อนไปไหน ไปไหนเอ้า ไอ้บ้า โอ้ยยังมาแย่งอีกเนาะ มาได้ป้อมนะเนี่ย เอ้ย ไม่น่าจะใช่ละผมว่า
Idris is gone.
ทำไมมันเร็วจังวะนาทีนี้ เฮ้ย ทีมนู้นมันยังอยู่หรือเปล่าน่ะ เอ้า <laughs> อะไรกันเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มันจะเร็วไปไหนเพื่อน เฮ้ย เร็วมากเลยครับ ผมยังงงๆอยู่เลยนะครับคือ นี่เป็น
We mend errors for
ลงแรงนะครับเนี่ย โอ้โหโคตรเร็วเลยครับ ก็ เออป่าฝั่งนู้นมันออกครับเลย น่าจะไม่มีกระจิตกระใจเล่นมั้งครับ โอ้เสียใจด้วยเพื่อน ครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ